สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Comic World Daily กันอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับเราจะมาต่อกันใน part 2ของ Event Deadpool Kill the Marvel Universe นั่นเอง ซึ่งเรื่องราวนี้นั้นถูกใจแฟนๆ Deadpool อย่างมากเป็นแน่นอนนะครับ และเรานะฮะจะมาย้อนความให้ท่านฟังนิดๆหน่อยๆสำหรับ part ที่1นะครับว่าเรื่องราวเป็นยังไง เพื่อให้คนดูนั้นมีความรู้สึกที่ว่าต่อเนื่องกัน ความเดิมมีอยู่ว่า Deadpool นั้นได้ถูกส่งไปรักษาจิตใจฮะที่โรงพยาบาลโรคจิตแห่งหนึ่งโดยพวก X-Men ครับ แต่การรักษานั้นไม่เป็นไปตามที่คาดครับ ไอหมอที่รักษาเนี่ยฮะเป็นตัวร้ายและล้างสมอง Deadpool แบบเหมือนจะให้ Deadpool ไปเป็นลูกน้องของมัน แต่การรักษาก็ผิดพลาดฮะเพราะ Deadpool เหมือนจิตใจไม่ปกติครับ การทดลองผิดพลาดฮะทำให้เสียงที่แบบเคยอยู่ในหัว Deadpool ครับหายไปฮะแล้วมีเสียงใหม่ขึ้นมา และเสียงนั้นก็รู้นะครับว่า Deadpool นั้นเป็นเพียงตัวละครตัวหนึ่ง จากนั้น Deadpool ก็เริ่มฆ่าคนมาเรื่อยๆฮะ โดยฆ่าตั้งแต่สไปเดอร์แมนแฟนตาสติกโฟร์ทีมอเวนเจอร์ตัวร้ายต่างๆ โดน Deadpool เก็บมาหมดครับ จนวันหนึ่งฮะเหล่าญาติของผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์ของ Deadpool นั้นได้มารวมตัวกัน แล้วก็จ้าง Taskmaster นักฆ่าแบบมืออาชีพ นักฆ่าแบบโคตรเทพคนหนึ่งมาล่า Deadpool นั่นเอง มาต่อกันในเรื่องราวของ part 2กันณบัดนี้เลยครับ Taskmaster นั้นโอ้โห ต้องการหา Deadpool อย่างสุดๆครับ และเมื่อเขาไปเจอเบาะแสต่างๆ สิ่งที่ Deadpool กระทำกับศพฆ่าใครไปมั่ง เขาก็ยิ่งตระหนักได้ว่า Deadpool เนี่ยสมควรตายจริงๆ แต่ในขณะนั้นเองครับ Deadpool ที่ได้ฆ่าคนไปแล้วมากมาย ก็ได้จับ Professor X หรือชาลส์เซเวียนั้น มามัดไว้กับเก้าอี้ ไอหัวล้านตื่นได้แล้ว นายกับฉันมีเรื่องต้องคุยกันเยอะนะ แกจะไปนอนต่อเท่าไหร่ก็ได้ตอนที่แกตาย และเชื่อดิแกไม่อยากจะรอนานหรอก เว้นแต่ว่าถ้าแกตายตอนนี้แกจะพลาดช่วงที่เจ๋งที่สุดไปเลยนะ จากนั้นชาลส์เซเวียของเราก็ตื่นขึ้นครับทำไมถึงทำแบบนี้เวดคุณเจ็บปวดมามากแล้ว แกคิดอย่างนั้นจริงเหรอ Professor แกคิดจริงๆเหรอว่าพวกเรา พวกนายเราทุกคนสามารถรู้สึกอะไรได้จริงๆ ชาลส์เซเวียก็ตอบว่าแน่นอนสิ เรารู้สึกได้ <laughs> ทันใดนั้นเดดพูลก็ได้ลั่นวาจาว่างั้นต่อจากเนี้ยคงเป็นอะไรที่ห่วยสุดๆของนายเลย จากนั้นนะครับเขาก็เริ่มทรมาน Professor X โดยการหยิบมีดมาแทงขาจึก เอาพูดออกมาสิ พูดออกมาสิ แบบที่พวกเราฝึกกันมา จากนั้น Professor X ต้องจำใจส่งกระแสจิตเรียก X-Men มาครับ ทีม X-Men ที่มานะครับ ประกอบไปด้วยไซคลอป เอมมาฟอส แคนนอนบอล แล้วก็พิกซี่ แต่ทว่านะครับ Deadpool ได้เตรียมกับดักไว้สำหรับพวกนี้แล้ว และนี่จะเป็นการมาครั้งสุดท้ายของทีม X-Men จากนั้นเหตุการณ์ก็ตัดไปที่ฝั่งของ Deadpool กับ Professor ที่กำลังดูชะตากรรมอันหดหู่ของทีม X-Men ที่มาช่วยเหลือ จากการโดนกับดักของ Deadpool ผ่านจอทีวีที่ตั้งไว้ พระเจ้า สกอต เอมมา แซม Professor ได้กรีดร้องออกมา ซึ่งทีมอื่นๆที่มาช่วย Professor นั้นก็ค่อยๆล้มตายไปทีละทีม โคลอสซัส แกมบิต โลก ทุกๆคนได้ตายหมดแล้ว เดดพูลได้โปรดเถอะ และทันใดนั้นเองครับ กล่องสีแดงของเดดพูลก็ได้กลับมาฮะ หมอนี่อยากจะพูดแล้วตอนนี้นายรู้ไหม มันไม่เคยเป็นเรื่องง่ายเลยสำหรับหมอนี่สำหรับการเข้าไปในหัวของนาย หมอนี่กำลังหวังว่าเขาสามารถจะเชื่อมต่อกับนายได้ เขาสามารถจะอ่านใจนายออก เอ้า ปล่อยให้เขาทำเลย จากนั้นเดดพูลก็พูดกับศาสตราจารย์นะคิดอะไรอยู่ล่ะว่ามาสิ เห็นใช่ไหมล่ะว่าฉันน่ะเข้าถึงมันไปหมดแล้ว ทุกคนคิดว่าฉันบ้า แต่โลกที่ฉันมองเห็นน่ะต่างจากพวกนายนิดหน่อย Professor ก็เถียงครับ นั่นไม่ใช่เรื่องจริง เดดพูลตะคอกกับว่าเรื่องจริง แต่มันกลับกลายเป็นว่าฉันคนเดียวที่เห็นโลกใบนี้อย่างชัดเจน และนั่นคือสิ่งที่จิตสำนึกของฉันพยายามจะบอกฉันมาหลาย ๆ ปีแล้ว แค่ฉันยังไม่พร้อมจะรับฟังมัน จนกระทั่งเหตุการณ์ที่นายพาฉันไปหาไซโคแมนนั่นแหละทำให้ฉันได้รับรู้เหตุการณ์นี้อย่างชัดเจน จากนั้นครับศาสตราจารย์ก็โมโหครับพอได้แล้ว ผมจะไม่ปล่อยให้คุณไปทำร้ายใครอีกนะเวด ผมจะ shutdown คุณจากนั้นศาสตราจารย์ก็เจาะเข้ามาในจิตใจของเวดครับ แต่ทันใดนั้นเองครับศาสตราจารย์ก็มีเลือดกำเดาออกมาฮะ ไม่มีทาง ผมไม่เคยรู้ตัวเลย จากนั้นสมองของเขาก็ตายลงไป เดดพูลก็โมโหครับ ห่วยชะมัดเลยว่ะ หวังว่า X-Men ที่เหลือจะแสดงอะไรที่มันบันเทิงใจกว่านี้นะ จากนั้นเขาก็ไปดูที่จอมอนิเตอร์ที่ถ่ายทอดสด ผ่านเหตุการณ์ต่างๆ ที่เขาวางกับดักไว้ ซึ่งภาพในจอได้ปรากฏแมกนีโตในสภาพที่กลายเป็นศพไปเรียบร้อยแล้ว จากนั้นเขาก็เห็นวูล์ฟเวอรีนที่กำลังบุกเข้ามาจากจอมอนิเตอร์ครับ เขาจึงตัดสินใจที่จะออกไปจัดการวูล์ฟเวอรีนด้วยตัวของเขาเอง ซึ่งในตอนนี้วูล์ฟเวอรีนนี่กำลังช็อกหนักอยู่เลยครับ เมื่อวูล์ฟเวอรีนนั้นกำลังเห็นศพลูกชายของตัวเองและร่างโคลนนิ่งของตัวเองกำลังถูกแขวนอยู่ ซึ่งเดดพูลก็จะบอกว่าเจ๋งดีไหมล่ะ ทุกครั้งที่ Healing Factor เริ่มทำงาน เครื่องพ่นไฟก็ทำงานแล้วก็เผาพวกมันไปอีกรอบวูล์ฟเวอรีนโกรธจัดฮะ แกมันไม่ใช่นักล่า ไอ้ก้อนเนื้อ จริงเหรอ ฉันรู้สึกว่าฉันเหมือนเป็นนักล่านะ หรือไม่อาจจะเหมือนแบบ Mountain Man หรืออะไรสักอย่าง ไม่สิ จากนั้นเขาก็ชักดาบออกมา ซามูไร Mountain Man วูล์ฟเวอรีนที่โกรธจัดครับ ไอ้แค่ดาบไม่ได้ช่วยให้แกเป็นซามูไรหรอก ก็จริง แต่เผอิญว่าดาบเนี้ยเป็นดาบคาร์โบนาเนียม ซึ่งเป็นชื่อของสปาเกตตี้ทุย เป็นดาบที่จะทำให้ Healing Factor ของวูล์ฟเวอรีนไม่ทำงานนะครับ จากนั้นการต่อสู้ก็ได้เริ่มต้นขึ้น แต่ด้วยทักษะความเทพของเดดพูลนั้นวูล์ฟเวอรีนก็ได้เสียท่าให้ จากนั้นเดดพูลก็เยาะเย้ยครับ เห็นไหมฉันฆ่านายไปครั้งนึงแล้ว ฉันพนันได้เลยจะกลับมาอีกครั้ง อีกครั้ง อีกครั้ง แล้วก็อีกครั้ง และแกรู้ไหมวูล์ฟเวอรีนที่ที่แกกลับมาได้จากความตายทุกครั้งอ่ะไม่ใช่เพราะ Healing Factor เลย เพราะความดังของแกต่างหากคนนิยมแกไง แต่ไม่ต้องห่วงนะวูล์ฟเวอรีนฉันมีแผนการใหญ่รอแกหมดแล้ว และต่อให้แฟนทั้งโลกอวยแกก็ไม่สามารถช่วยแกได้หรอกสำหรับคราวนี้ พูดจบเดดพูลก็ตัดหัววูล์ฟเวอรีนออกจากบ่า จากนั้นเหตุการณ์ก็ตัดมาที่ทาสมาสเตอร์ที่กำลังตามรอยเดดพูลไปที่บ้านของด็อกเตอร์สเตรนจ์แต่ตอนไปถึงนะครับด็อกเตอร์ก็ได้กลายเป็นศพไปเรียบร้อยแล้ว แต่ทว่านะครับการฆ่าครั้งนี้ไม่ได้เหมือนการฆ่าธรรมดาฮะห้องสมุดต่างๆ ถูกรื้อค้นจนหมดครับทาสมาสเตอร์ก็ได้สงสัยฮะเดดพูลกำลังมองหาอะไรสักอย่างแน่นอน นี่แกกำลังทำอะไรอยู่เนี่ยเวด แกต้องการอะไรจากหนังสือพวกนี้ และจากนั้นนะครับเขาก็ได้หยิบหนังสือออกมาดูฮะ จากนั้นเขาก็ร้องขึ้นมาว่าชิบหายแล้วนี่ไม่ใช่เรื่องดีแน่ๆ หน้าที่เดดพูลอ่านนั้น เป็นหน้าที่พูดถึงการเชื่อมต่อมิติความเป็นจริงต่างๆ เข้าด้วยกัน เหตุการณ์ตัดกันมาในเมืองครับ ซึ่งฮีโร่กับเหล่าร้ายนั้นกำลังตะลุมบอนกันอยู่ฮะ การตายเกิดขึ้นมากมายครับ แต่ทันใดนั้นเองครับเขาก็มองไปที่ตึกฮะ เหล่าฮีโร่กับวายร้ายนั้น ได้ไปยืนรวมตัวกันที่ตึก และกำลังจะกระโดดลงมาฆ่าตัวตายเองฮะ ซึ่งเหมือนว่าพวกเขานั้นกำลังถูกพลังงานบางอย่างสะกดไว้อยู่ แต่ทันใดนั้นเองครับ เหตุการณ์ก็ได้ตัดไปที่พันนิเชอร์ที่กำลังส่องปืนไรเฟิลหาตัวการเป้าหมายอยู่ บูอายไม่ใช่ นิกฟิวรี่ไม่ใช่ และเขาก็ได้เห็นเดดพูลเข้าให้ นี่แหละไอตัวการ จากนั้นก็ยิงโป้งเข้าไปครับ จากนั้นเขาก็รีบมุ่งหน้าไปจุดเกิดเหตุเพื่อจะไปจัดการเดดพูลก่อนที่ Healing Factor จะทำงาน โครมพันนิเชอร์มาถึงแล้ว แต่ศพที่เขาเห็นนั้นกลับต้องประหลาดใจครับ เป็นศพของ Puppet Master ที่ใส่ชุดเดดพูลไว้นั่นเอง โดยไอ้ Puppet Master นะครับ มีพลังเหมือนการสร้างหุ่นที่เลียนแบบตัวละครที่เขาสร้างออกมาแล้วเหมือนจะเชื่อมโยงกับตัวจริงครับ โดยสร้างขึ้นมาจากดินเหนียวที่มีกัมมันตภาพรังสี จากนั้นก็ปรากฏเดดพูลลอบมาข้างหลังของพันนิเชอร์ และใช้หุ่นของพันนิเชอร์นั้นบังคับพันนิเชอร์ให้ยิงตัวตาย ขอโทษด้วยนะพี่แฟรงค์ฉันรู้ว่าการฆ่าตัวประหลาดทั้งหมดในโลกอ่ะเป็นงานของนาย แต่นายมันคิดเล็กเกินไป ฉันน่ะมีตุ๊กตาพี่เบิ้มตัวหนึ่งต้องไปเล่นด้วย ไอเนี่ยเป็น action figure รุ่นพิเศษที่ Puppet Master นั้นอุตส่าห์ปั้นมาให้ฉันเลยนะเว้ย ซึ่งตุ๊กตาตัวนั้นคือตุ๊กตาของผู้เขมือบดวงดาวกาแล็กตัสนั่นเอง เอาตัวละครที่มีภารกิจในจักรวาลหรืออาศัยอยู่ในจักรวาลนั้น ตายราบครับ ไม่ว่าจะเป็นฮีโร่หรือว่าตัวร้ายซิลเวอร์เซิร์ฟเฟอร์โนวาหรือแม้แต่ตานอสผู้ยิ่งใหญ่ก็ยังตายครับ จากนั้นเหตุการณ์ก็ตัดมาที่หนองน้ำแห่งหนึ่งบนโลกทาสมาสเตอร์นั้นกำลังมองหาใครบางคนอยู่ และเขาก็เจอคนที่เขาตามหานั่นคือเดดพูลนั่นเอง ฉันพอแล้วกับการไล่ล่าแก ฉันจะจบทุกอย่างตรงนี้แหละ ฉันจะฝังแกให้ลึกลงไปในโคลนที่ไม่มีใครหาแกพบอีกเลย และผู้คนก็จะลืมแก จากนั้นเสียงกล่องสีแดงของเดดพูลก็พูดขึ้นมาครับ เราไม่ได้ต้องการให้ถูกลืม เราต้องการที่จะไม่เคยมีอยู่เลยต่างหากล่ะ เมื่อกี้แกว่าอะไรนะเดดพูล เดดพูลก็งงครับ ฉันเหรอ ฉันไม่ได้พูดเลยสักคำ ที่จริงแล้วอ่ะ ฉันกำลังกังวลอยู่ว่าเมื่อไหร่แกจะโผล่มา ทาสมาสเตอร์ก็ได้บอกว่า เวทแกมาถึงทางตันแล้ว สิ่งเดียวที่จะมอบให้แก คือความตายอย่างปราณี จากนั้นทั้งสองคนก็ได้เริ่มต่อสู้กัน การต่อสู้ได้ต่อสู้กันอย่างโอ้โหดุเดือดมากๆครับ ซึ่งต้องบอกก่อนนะครับ พลังของ Taskmaster นั้น คือสามารถซึมซับความสามารถของคู่ต่อสู้เหมือนทักษะการต่อสู้อะครับ ผ่านการมองได้ ซึ่งด้วยพลังนั้นเองครับทำให้เดดพูลนั้นคิดว่า Taskmaster เนี่ยน่าจะเข้าใจเดดพูลได้มากที่สุด ซึ่งการต่อสู้นั้นดำเนินไปเรื่อยๆฮะ จากนั้นเสียงสีแดงจากหัวของเดดพูลก็ได้พูดขึ้นมาว่า นั่นแหละหน่วยความจำของหมอนี่ทำงานแล้ว ปฏิกิริยาสะท้อนกลับของหมอนั่นเริ่มเลียนแบบเราแล้ว Taskmaster ก็บอกว่าหุบปาก ซึ่งกล่องสีแดงบอกว่านั่นไงมันได้ยินเสียงของฉันแล้ว ซึ่งทาสมาสเตอร์ก็ตอบกลับว่าแน่สิฉันต้องได้ยินอยู่แล้ว แกไม่รู้จักหุบปากเลยนะ เดดพูลก็ได้บอกว่านายพูดเสมอๆว่าเมื่อนายเลียนแบบใครสักคน นายสามารถคาดเดาการเคลื่อนไหวถัดไปของหมอนั่นได้ เอ้าแล้วฉันจะทำไงต่อล่ะ ซึ่งในขณะนั้นเองทาสมาสเตอร์ก็ได้อึ้งไปเลยครับแบบว่าเฮ้ยไม่นะโอ้โหไม่ไม่ทันใดนั้นเองครับความกลัวในหัวใจของเขาก็เกิดขึ้น และทันใดนั้นเองครับแมนติงก็ได้โผล่มาจัดการทาสมาสเตอร์ซึ่งเป็นแผนที่เดดพูลวางไว้แล้วครับว่าให้ทาสมาสเตอร์นั้นเกิดความกลัวในหัวใจ เพื่อล่อให้แมนติงนั้นโผล่หัวขึ้นมา โดยไอแมนติงเนี่ยครับเป็นผู้พิทักษ์ประตูแห่งมิติแห่งความเป็นจริงต่างๆที่เชื่อมต่อกันไว้ ดูแกสิไอตัวประหลาดที่น่าสงสาร ต้องยืนเฝ้ายามอยู่เหนือทุกสรรพสิ่งปกป้องทุกความทรมานทุกความเจ็บปวดที่คงอยู่ เฝ้ามองชีวิตบัดซบของตัวเองที่วนซ้ำไปซ้ำมาอยู่ในจักรวาลนับครั้งไม่ถ้วน แกกระชากเอาเศษซากของความโศกเศร้าของแกออกจากเตียงนอนในทุกเช้า แล้วตื่นขึ้นมาทนทำหน้าที่นี้ได้ยังไงกันและแมนติงนั้นก็สามารถรู้สึกได้ครับว่าเดดพูลนั้นวางแผนอะไรไว้ ซึ่งแผนของเดดพูลก็คือการจบทุกอย่าง จบทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นในโลกของ comic อันนี้ ซึ่งเขาก็เห็นด้วยครับกับเดดพูลแล้วก็ระเบิดตัวเองทิ้ง เพื่อเปิดหนทางให้เดดพูลนั้นได้ไปสู่ความเป็นจริงต่างๆ จากนั้นเดดพูลก็กระโดดลงไปในนั้นครับ แล้วก็ได้พบกับความเป็นจริงต่างๆ มีเดดพูลนับร้อยตัว เสียงจากหัวของเดดพูลก็บอกว่าเนี่ยเป็นเพียงจุดเริ่มต้นเท่านั้น นายยังมีงานต้องทำอีก การตามหาจุดศูนย์กลางของการดำรงอยู่นั้นไม่ใช่เรื่องง่ายๆ แม้แต่ผู้บุกเบิกจักรวาลนี้อาจจะเป็นของเล่นของโลกอื่นอยู่ก็ได้ นายอาจจะต้องค้นหาไปตลอดกาล และไม่มีทางได้เจอกับจุดเริ่มต้นหรือจุดจบเลยก็ได้ และจักรวาลแรกที่เขาไปถึงคือจักรวาลที่เขียนเรื่องราวของเขาขึ้นมา เดดพูลได้มองผ่านหน้าต่างในตึกนั้น และเห็นไอ้พวกคนเขียนหนังสือ Deadpool Kill the Marvel Universe นั่นเอง ในขณะที่เขากำลังจะเดินเข้าไปนั่นเอง เขาก็หันกลับมาพูดกับพวกเราเหล่าคนดูครับ ไม่ต้องกังวลฉันจะจัดการไอ้พวกนี้ก่อน และฉันจะไปหาพวกนายในเร็วๆนี้แหละ และนี่ก็จบไปครับสำหรับ Deadpool Kill the Marvel Universe ซึ่งมันต้องบอกว่าสนุกมากๆเลยครับ เป็นเรื่องราวที่แบบว่า Deadpool นั้นเกิดบ้าฆ่าทุกคนขึ้นมา ดูไม่ค่อยจะสมเหตุสมผลเท่าไหร่ แต่ก็อ่านได้อยู่ครับ เป็นอะไรที่บันเทิงใจดีฮะ Deadpool นั้นเกิดรู้ว่าตัวเองเป็นตัวการ์ตูนขึ้นมาอะไรแบบนี้ครับ และวันนี้นะครับเราก็ต้องขอลาไปก่อนฮะถ้าท่านผู้ชมชอบก็สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้ครับ อยากได้เรื่องไหนก็สามารถบอกกันได้นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดปุ่ม Subscribe ให้เราเช่นเคยด้วยครับ สวัสดีครับ